วันนี้บานาน่าก็ได้พาคุณพ่อคุณแม่กับน้องชายมากินบุฟเฟ่ในตัวเมืองอุดรธานี ซึ่งเราก็มากันที่นามิปิ้งย่างสไตล์เกาหลี
ซึ่ง
เชื่อแล้วค่ะว่าเกาหลีก็เล่นเอารูปปั้นซีรีส์ดังมาตั้งอยู่หน้าร้านสักขนาดเนี้ย
อี
คุณพ่อคุณแม่อย่าไปยอมค่ะรูปปั้นหรือจะสู้ความหวานจากมนุษย์พ่อกับมนุษย์แม่ของบานาน่าได้
ค่ะ ค่ะ
อย่าหัวสิคะคุณแม่นิ่งๆไว้ขอสร้างภาพโรแมนติกแป๊บส่วนบานาน่านั้นก็แน่นอนว่าจะต้องขอเดินแบบโชว์ความอวบอั่นที่หน้าร้านสักหน่อย
ไอ อ๋อ
สวยมากสวยที่สุดโอเค
โอ
สร้างภาพเสร็จแล้วก็เข้าไปหาอะไรกินข้างในกันเถอะพวกเรา คุณพ่อคุณแม่บอกสักทีเถอะบานาน่าแต่สร้างภาพอยู่นั้นพ่อกับแม่หิวแล้วเข้ามาด้านในร้านคนก็เยอะมากแต่ดีนะที่ยังมีโต๊ะอยู่
ไป หมด พอ พอ
เราก็เลยต้องรอพนักงานจัดโต๊ะให้เราก่อนรอไปก่อนนะคะทุกคนพนักงานเรียกแล้วจ้าไปแซบกัน
เรา นั่ง อืม ไป
เราก็ได้โซนที่นั่งตรงนี้นะคะ
เรา
แต่คุณแม่บอกว่าปวดฉี่ขอแม่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บชายกลางพาคุณแม่ไปหน่อย
คะ
วันที่เรามากินเนี่ยทางร้านก็จัดโปรพอดีค่ะจากห้าร้อยเก้าสิบเก้า
วัน จาก
บาทเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทยังไม่รวมน้ำนะคะ
ยัง
น้ำเนี่ยสามารถสั่งมาเพิ่มได้หรือว่าจะเลือกแบบ
นะ ห
refill สี่สิบเก้า บาทก็เลยเลือกเป็นคอร์ส
กล้วย
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็น้ำ refill อีกแก้วละ สี่สิบเก้า บาทเริ่มแรกเราก็จะมาเอาน้ำจิ้มที่เราจะเลือกเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มเนื้อย่างสไตล์ไทยน้ำจิ้มน่ะก็มีแค่สามใบ
เริ่ม โดย ถ้วย
เดี๋ยวรอพนักงานเอามาเติมค่ะ ใส่กระเทียมแล้วก็พริกลงไปในน้ำจิ้มด้วยเสร็จแล้วก็เอาไปเสิร์ฟคุณพ่อกับคุณแม่กันเถอะชายกลางถ้วยหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาตักใหม่นะอาหารของที่เนี่ยก็จะออเดอร์ผ่านทางออนไลน์ก็จะมีโซนนี้ที่ให้เรามาตักเองเพิ่มได้อีกด้วยหมูสามชั้นไหมพี่เยอะๆเลยนะชายกลาง
ค่ะ เสร็จ เหลืออีก อ่ะ แต่ ตัก
ตอนอยู่ตุรกีพี่ไม่ค่อยได้กินพ่อคุณแม่บอกขอลุกไปตักบ้างแต่ทำไมได้มาแค่นี้ล่ะคะซูชิแค่สามชิ้นเนี่ยนะ
คุณ แต่
อาหารออกจะเยอะแยะแม่บอกเอาแค่นี้แหละกินเนื้อย่างไม่ได้เก็บทองเอาไว้กินเนื้อย่างด้วยบานาน่าสั่งทาโกยากิมาสี่ชิ้นกินคนละชิ้นนะคะทุกคนคุณพ่อคะชิมด้วยค่ะ
คุณ เดี๋ยว ไป แบ่ง คุณ
พอชิมแล้วก็โอ้โหแซ่บนะคะเนี่ยอ่ะชายกลางกินบ้างสิจ๊ะชายกลางบอกแซ่บครับแซ่บครับเบคอนก็มาเสิร์ฟแล้วใส่เตาไปเลยให้เต็มที่ใส่เข้าไปเยอะๆแบบนี้เลยขอเน้นเป็นเนื้อสัตว์ติดมันแบบนี้นะคะเพราะบานาน่าชอบชายกลางก็กินเนื้อย่างกับข้าวผัดซะงั้นส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็กินไปกันนุ่งกันนิ่งกันไปว้าวในที่สุดปูอัดแซลมอนดองกับแซลมอนสดก็มาเสิร์ฟแล้วบานาน่าอยากกินแซลมอนดองมากเลยค่ะก่อนที่กล้วยจะพาทุกคนมากินกล้วยก็พยายามหาดูรีวิวร้านต่างๆมาเยอะมากเรื่องเมนูอาหารที่จะได้กินและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องราคาค่ะซึ่งร้านเนี้ยก็ตอบโจทย์มากที่สุดเพราะเราจะได้กินทั้งเนื้อที่หลากหลายและมีคุณภาพทั้งพวกอาหารทะเลแซลมอนกุ้งแม่น้ำในราคาแค่
ค่ะ ครับ คีบ คีบ คอน ชอบ ส่วน ว้า ว ค่ะ น่ะ ทั้ง อืม ค่ะ สุด อีก ใน
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองเป็นร้านอื่นก็คือจะต้องมี
ถ้า
เจ็ดเก้าเก้า แปดเก้าเก้า ไปแล้วสำคัญร้านนี้อาหารคุณภาพใช้ได้เลยค่ะอาจจะไม่ได้ดีเวอร์วังแต่ก็ตามราคา
ที่ อาจ
แล้วทุกคนก็กินกันอย่างมีความสุขอร็ดอร่อยแม่บอกว่าอิ่มจังตังอยู่ครบเพราะวันนี้บานาน่าเลี้ยง
ค่ะ คุณ เอาเลย
ค่ะกินให้เต็มที่ให้คุ้มเลยนะคะทุกคนกุ้งแม่น้ำก็มาเสิร์ฟแล้วตัวใหญ่ใช้ได้รอช้าอยู่ใหญ่คีบลงไปใส่เตาได้เลยเนี้ยเน้นกินเนื้อนะคะไม่เน้นกินผักแล้วก็ที่กล้วยเลือกร้านเนี้ยก็เป็นเพราะว่าเขามีเตาปิ้งย่างนี่แหละคือกล้วยนะอยากจะกินปิ้งย่างไม่อยากกินต้มที่สำคัญก็คือเป็นห้องแอร์ไม่ร้อนบานาน่าชอบมากแล้วก็กินได้เต็มที่ในเวลาถึงสองชั่วโมงเลยค่ะในระหว่างที่ทุกคนกำลังกินเนื้อบานาน่าก็มีความสุขอยู่กับการกินแซลมอนอือหือแซ่บม
กิน กุ้ง ร วัน ผัก ค่ะ และ อา ค่ะ อา
ดื่มน้ำให้คล่องคลอสักหน่อยเนื้อมากินบ้างเดี๋ยวจะมีคนหาว่าบานาน่าไม่กินเนื้อกินอยู่ค่ะแต่มันยังไม่ถึงเวลาก็กลับมากินแซลมอนต่ออีกละปิ้งสุกได้ที่พอดีมากินก่อนดีกว่าหืมเห็ดปิ้งนี่มันกรุบกรอบดีจริงๆเลยตามด้วยแซลมอนโอ้โหแซ่บหลายว้าวกุ้งดองก็มาเสิร์ฟแล้วเนื้อเด้งอร่อยมากช่วงนี้บานาน่าต้องรีบกินกุ้งให้เยอะก่อนกลับตุรกีนะคะเพราะว่าที่ตุรกีตอนนี้กุ้งแพงมากกลับไปก็คงไม่ได้กินบ่อยๆแม่ลองชิมแซลมอนดูหน่อยสิคะตอนแรกคุณแม่ไม่อยากกินเท่าไหร่เพราะมันเป็นของดิบแม่บอกขอห่อสลายด้วยกินปุ๊บคุณแม่บอกคำเดียวพอเลยชายกลางสั่งอาหารเกาหลีมาลองด้วยตีไข่ให้มันแตกก่อนที่จะกินหรือเปล่าชายกลางไงบ้างไหนขอพี่ลองชิมซิพอกล้วยลองชิมแล้วก็คือได้ละค่ะแต่ไม่อินแซ่บเท่าอาหารไทยนี่มันต้องเมนูนี้ยำหอยนางรมอ๋ออร่อยมากอร่อยสุดๆชายกลางเอาไหมโอเคไม่เอาคุณพ่อคุณแม่ละคะโอเคไม่มีใครเอางั้นบานาน่าก็จะขอกินหมดคนเดียวแล้วนะโอ้โหอร่อยมากแซ่บจริงๆออเดอร์เนื้อก็มาเพิ่มอีกแล้วจ้านี่ก็คือหอยแมลงภู่อบชีสช่ำๆน่ากินมาก
คีบ จะ แล้ว เห็ด คีบ อือ อี ว้า เหนือ อ้อ คะ ถ้า คุณ คะ คุณ พอ ใช่ ต้อง เป็น สิ พอ ไม่ นี่ ยำ ปอ ใช่ โอ คุณ โอ งั้น โอ้ นี่ มา
ชายกลางไหมพี่หญิงใหญ่ลองชิมสิยั่วๆจ้าอือหือแซ่บมากใช้ได้ใช้ได้ชายกลางน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่หมดตักไม้พี่เพิ่มอีกแน่ Thank you so much ใช้ง่ายน่ารักจริงๆ
เอา ใช่ เป็ด แตง ระหว่าง
รอชายกลางไปตักน้ำจิ้มนาก็จะกลับมากินหอยแมลงภู่ต่อโหทุกคนมันแซ่บฉ่ำชีสดีจริงๆแซ่บหลายนี่เกี๊ยวซ่าทอดกรอบๆก็มาสี่ชิ้นไม่ใช่กินคนละชิ้นนะบานาน่ากินหมดคนเดียวจ้าเพราะว่าตอนนี้ทุกคนอิ่มจนจุกกันหมดแล้วแต่บานาน่ากับชายกลางก็ยังไม่ถอยกันให้เต็มที่ไปเลยชายกลางบานาน่าก็ไม่ได้กลับมาบ่อยๆขอกินสักหน่อยก็แล้วกันและในที่สุดพวกเราก็กินอิ่มกินทุกสิ่งแบบไม่มีเหลือกินเสร็จแล้วก็แบกท้องกลับบ้านกันเถอะพวกเรานี้บานาน่าก็พาคุณพ่อคุณแม่เข้ามาในเมืองมาเปิดหูเปิดตาแบบนานๆทีนะคะคุณพ่อคุณแม่บอกไม่จำเป็นพวกท่านก็จะไม่เข้ามาในเมืองเลยเพราะมันวุ่นวายบ้านนอกคันทรีสุขีสบายใจมากกว่าโอเคค่ะงั้นรอบหน้าเราก็ไปกินหมูกระทะแถวบ้านเราก็ได้เนอะนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายนะคะ
จิ้ม โอ้ นี่ มี นะ เพราะ แต่ จัด บาง และ พอ วัน แบบ ค่ะ ถ้า เพราะ อยู่ โอ วัน